สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลอง เรสซิ่งคลิปนี้จะ มารีวิวเจ้าแมสซี่หนึ่งสองสี่ตัวใหม่นะครับ เพิ่งได้มา ปีที่แล้วนะครับจะเอามาใช้งานปีนี้แหละครับปีแรก ก็ใช้ได้ประมาณน่าจะ สักพักแล้วครับก็โอเคอยู่ ตัวนี้ถ้าใครได้ติดตามจะเป็นตัวที่บิ้วใหม่นะครับแล้วก็ทำสี เครื่องตัวนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ชุดหนวดก็ลื่นๆเลยครับ ตัวนี้ก็ทำการ เชื่อมใหม่นะครับเชื่อมเพิ่ม มันสั่นมันสั่นก็เลย เชื่อมเพิ่มไว้นะครับ เพื่อความแข็งแรง ชุดมัดก็ โอเคครับ มาดูภายในกัน อุปกรณ์โคตรเยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่น็อต ก็มีกรรไกรแล้วก็มีเชือกเชือกนี่เป็นตานี่นะครับเป็นตัวใหม่ เอ็ม ที บี ตัวใหม่นี่ตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้ พวกนี้ก็จะมีโซ่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้ไอ้เนี่ย จำไม่ได้ครับมันเป็นสายสาย สายผ้า แล้วก็มีตัวนี้ เอาไว้ติดลมนะครับ เอาไว้ขึ้นเวลาติดลม ยางตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับหน้ายางโคตรใหญ่เลย แล้วก็ได้ถ่ายน้ำมันเกียร์ใหม่นะครับเป็นใส่ใส่ไปห้าลิตร เบอร์เก้าสิบนะครับ ดูร่องรอยการติดหล่มนะครับ บุบเลย และได้ทำการถอด กระจังหน้าออกนะครับนี่ หลนๆไปเลย เวลาเรา ไปทำงานนี่มันร้อนนะครับเราไม่อยากเสียเวลากับการเปิดหรือขี้เกียจนั่นเอง เหนื่อยเหนื่อยขับรถแล้วก็ต้องมาเปิดนั่นเปิดนี่ก็เลย ถอดออกเลยครับ ถึงเวลาเราก็ลงรถมาดึงได้เลย เนี่ย ยังออกคันเดียวอยู่นะครับนานาตอนนี้น้ำน้ำน้ำยังเยอะอยู่ เดี๋ยวผมจะมา เดินเครื่องให้ดูนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ